กราบสวัสดีพี่ๆ FC ช่องมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับก็มาจัดใน EP พิเศษนะครับ องค์ละ 800 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ 800 บาทรวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นเหรียญเก่าเกจิคณาจารย์นะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับพี่นะเป็นเหรียญเก่าๆนะครับที่ได้รวบรวมนะครับ ได้เช่าตามบ้านมานะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอมาปล่อยแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับ ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ พี่นะครับ ลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าก็สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 345 นะครับ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ ส่งเป็นของไปรษณีย์ไทย EMS นะครับ ส่งด่วนส่งไวถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับพี่นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับ800 บาททุกองค์นะครับพี่นะครับ แบ่งปันนะครับ นี่ครับ รายการแรกนะครับ เป็นเหรียญพระสมเด็จนะครับ พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ พี่นะครับ เป็นเหรียญเก่ามากเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะครับ พี่นะ เนี่ยครับเป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมเดิมๆเลยนะครับ พี่นะครับ เขาเรียกว่าเหรียญพระพุทธรูปทรงม้านะครับ พี่นะครับ เก่าๆแบบนี้เลยพี่นะ เนี่ยครับ ได้มาเก่าๆเลยนะครับ พี่นะครับ เนี่ยเป็นเหรียญห่วงเชื่อมโบราณโบราณเลยนะพี่นะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะพี่นะครับ เอาแบบนี้เลยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ ตัวหนังสือนะครับ คมชัดเลยนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสันเลยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆเลยพี่นะครับ เหรียญนี้นะครับ เอาไปที่800 บาททุกองค์เลยนะครับ พี่นะครับ ต่อมานะครับพี่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ กุวัดบางขุนพรหมนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ เป็นพระสมเด็จกุวัดบางขุนพรหมนะครับ ดูนะครับ นี่เก่าๆเลยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับเก่าๆเลยพี่นะครับ มีคราบไข่นะครับ ขึ้นเป็นฟองเต้าหู้ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ ขึ้นเป็นฟองเต้าหู้แบบนี้เลยนะพี่นะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะพี่นะ ดูนะครับ นี่ พระอยู่ในกุนะครับ พี่ดูนะครับ นี่มีเม็ดมวลสารด้วยนะครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆนะพี่นะครับ พระเก่าสวยเดิมเลยนะครับ วันนี้นะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ พี่นะครับ ดูนะครับ เอาไป800 บาทนะครับ พี่นะ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะครับ เอาไป800 บาทนะครับ โทรศัพท์มาได้เลยนะครับ 0969026829 นะครับ ต่อมาเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ พระอาจารย์ขันนะครับพี่นะครับนี่ครับ เหรียญห่วงเชื่อมพระอาจารย์ขันนะครับ วัดนกกระจาบนะครับพี่นะครับ สวยงามชัดเจนมากนะครับ พี่องค์นี้นะครับนี่ครับเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ นี่ครับสวยงามชัดเจนเลยนะครับ พี่นะครับ ด้านหลังเนี่ยผิวเรียบตึงเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังเขียนว่าวัดนกกระจาบนะครับ พี่นะครับดูนะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับเหรียญนี้สวยเดิมเลยนะครับ พี่นะครับ เหรียญนี้สวยเดิมมากเลยนะครับ พี่นะครับ เอาไป800 บาทเท่านั้นนะพี่นะวันนี้นะครับ แบ่งปันนะครับ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะครับ วันนี้เอา800 บาทนะครับ ต่อมานะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ จุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชนะครับ พี่นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงโรงงานกระสาบนะครับ พี่นะเป็นบล็อกงานกระสาบนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยพี่นะครับ งานกระสาบเนี่ยเป็นงานที่คมชัดมากนะพี่นะครับ นี่ครับเป็นโรงงานกระสาบที่ผลิตเหรียญ เงินให้กับประเทศไทยนะครับ ที่เราใช้กันอยู่นะครับดูนะครับ ความคมชัดเนี่ยคมชัดมากเลยนะครับ พี่นะครับคมชัดมากเลยนะครับ นี่ครับเหรียญพวกนี้นะครับ ออกมาจากโรงงานกระสาบนะครับ พี่นะครับดูนะครับ ความคมชัดนะครับ ดูหนวดนะครับ พี่ดูนะครับโอ้โหสวยมากพี่นะครับ นี่ครับ ดูช้างนะครับ พี่นะดูช้างดูนะครับ นี่ครับเก่าๆสวยๆเลยพี่นะครับ นี่ครับเก่าๆสวยๆเลยนะครับ นี่ครับผมขอ800 บาทนะครับ พี่นะครับ ผมขอ800 บาทนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับ องค์ที่5นะครับ เป็นเหรียญพระครูพิบูลคณารักษ์นะครับ หรือเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับ พี่นะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับ พี่นะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะสวยๆเดิมๆเลยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับเอาไป800 บาทนะครับ เป็นเหรียญพ.ศ. 2481นะครับ พี่ นะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นห่วงเชื่อมนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมโบราณเลยนะครับ เป็นเหรียญข้างกระบอกนะครับ พี่นะครับนี่ครับสวยๆเลยพี่นะครับ นี่ครับเอาไป800 บาทนะครับ พี่นะเอาไป800 บาทนะครับ ต่อมานะครับ พี่อันนี้เป็นพระเนื้อเมฆพัดนะครับ พี่นะครับ พระเนื้อเมฆพัดนะครับ ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ พี่นะครับดูนะครับ เก่าๆสวยเดิมเลยนะครับ พี่นะครับ องค์นี้เก่าๆสวยเดิมเลยครับ พี่นะครับ ด้านหลังเป็นพระปิดตานะครับ พี่นะครับ ด้านหลังเป็นพระปิดตาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเนื้อเมฆพัดนะครับ พี่นะครับ เอาไป800 บาทนะครับ พี่นะครับเอาไป800 บาทนะครับ สนใจรายการไหนติดต่อมาได้เลยนะครับ โทรเข้ามาได้เลยตอนนี้นะครับ ไม่ต้องรอดูจนคลิปจบนะครับ พี่นะครับ ต่อมาเหรียญนี้ครับพี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ ดูนะครับ นี่ครับวันนี้ผมคัดแต่แบบทีเด็ดมาให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันเลยนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเหรียญนี้ครับพี่นะครับ สวยเดิมเลยนะครับเหรียญนี้นะครับสวยเดิมเลยนะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับพี่นะเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ วัดหนองโพปีพ.ศ. 2482นะครับพี่นะ นี่ครับปี 2482นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับขอ800บาทนะครับ800บาทนะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อ อะไรนะหลวงพ่อบทน้อยนะครับพี่นะหลวงพ่อบทน้อยนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อบทน้อยนะครับสภาพก็สึกนะครับพี่นะสึกหน่อยนะครับ นี่ครับตามสภาพนะครับพี่นะครับเอา800บาทนะครับพี่เอา800บาทนะครับ เป็นเหรียญเก่าข้างกระบอกนะครับเป็นเหรียญเก่าข้างกระบอกห่วงเชื่อมนะครับพี่นะ ห่วงเชื่อมนะครับสวยๆเลยพี่นะครับหลวงพ่อบทน้อยนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยพี่ดูตัวหนังสือดูตัวยันนะครับคมชัดเลยพี่นะ หลวงพ่อบทน้อยนะครับสวยๆเลยนะครับขอ800บาทนะครับ ต่อมานะครับพี่องค์นี้นะครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ A นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับนี่ครับด้านล่างด้านข้างเนี่ยแขนบ้างนะครับพี่นะ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับพิมพ์ใหญ่ A นะครับพี่นะครับองค์นี้นะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับพี่นะครับสวยเดิมๆเลยนะครับเอาไป800บาทนะครับพี่นะ นี่ครับวันนี้ขอ800บาทนะครับพี่นะครับเก่าๆเลยครับรูปหล่อทันตัวหลวงพ่อเงินเลยนะครับ นี่ครับต่อมาเหรียญนี้ครับพี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่จงนะครับหรือเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ปีพ.ศ. 2485นะครับพี่นะปีพ.ศ. 2485นะครับ เหรียญเก่าสวยเดิมเลยนะครับพี่นะครับเหรียญนี้เหรียญเก่าสวยเดิมเลยนะครับ นี่ครับสภาพใช้ศึกมาบ้างนะครับพี่นะครับดูนะครับ นี่ครับตามกาลเวลานะครับพี่นะตามกาลเวลานะครับเอาไป800บาทนะครับพี่นะขอ800บาทนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเหรียญเก่าเกจิคณาจารย์นะครับพี่นะครับ ต่อมานะครับพี่เป็นเหรียญกลมนะครับหลวงพ่อจาดนะครับพี่นะด้านหลังเป็นพระปิดตาแบบนี้เลยครับพี่นะ เหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับพี่นะนี่ครับ นี่ครับจาดจงคงอีนะครับพี่นะครับนี่ครับนี่ครับคือเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับพี่นะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่นะเหรียญนี้นะครับนี่ครับเหรียญหลวงพ่อจาดเนี่ยเอา800บาทนะครับเหรียญนี้นะครับ สวยเดิมๆเลยครับพี่นะครับสวยเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับพี่นะครับต่อมาเป็นพระผงเนื้อว่านนะครับพระผงเนื้อว่านปี24นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ครับพระผงเนื้อว่านหลวงปู่ทวดปี24นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับมีบอลหลายจุดเลยนะครับนี่ครับไอ้กลมๆแบบนี้เขาเรียกว่าบล็อกมีบอลนะครับพี่นะ เนี่ยมีบอล2จุดนะครับพี่นะเก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับเนื้อว่านปี24นะครับพี่นะครับเอาไป800บาทนะครับเอา800บาทนะครับ นี่ครับต่อมาหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับพี่นะพระคำข้าวนะครับพี่นะครับ นี่ครับพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับนี่ครับด้านหลังเนี่ยคมชัดเจนเลยนะพี่นะ นี่ครับสวยชัดเจนเลยนะครับเอาไป800บาทนะครับพี่เอา800บาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้ครับพี่นะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับพระสุวรรณมุนีนะครับพี่นะครับ นี่ครับหรือเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่นะเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆเลยพี่นะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมโบราณเลยนะครับพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ ใบหน้าใบตาเนี่ยชัดเจนเลยนะพี่นะ นี่ครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่นะครับดูนะครับ
กระโดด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 
นี่ครับแบบนี้เลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับนี่ครับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับเอาไป800บาทนะครับเอา800บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับพระเนื้อดินหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับพี่นะครับนี่ครับ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับขี่สิงห์นะครับพี่ดูนะครับ เนื้อดินโบราณเลยนะครับพี่นะดินเก่าเลยนะครับ นี่ครับหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับพี่นะครับ นี่ครับเอาไป800บาทนะครับหลวงพ่อแฉ่งนะครับ ต่อมานะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญพระพุทธปฏิมากรนะครับพี่ดูนะครับ นี่ครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับพี่นะครับนี่ครับ เหรียญมงคลบพิตรนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมโบราณเลยนะพี่นะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมโบราณเลยนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับเหรียญนี้ไป800บาทนะครับพี่นะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อพุ่มนะครับหลวงพ่อพุ่มนะครับนี่ครับสวยๆเลยครับพี่นะครับ เหรียญสภาพใช้ศึกมาเลยนะพี่นะครับ เขาคล้องแบบว่าโดนเหงื่อนะครับพี่นะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเขาคล้องโดนเหงื่อมาแบบนี้เลยนะพี่นะเก่าๆเลยพี่นะครับเอาไป800บาทนะครับใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่ครับต่อมานะครับเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะครับพี่ นะครับเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะครับพี่นะครับ นี่ครับสวยๆเลยพี่นะครับเป็นเหรียญครึ่งองค์นะครับพี่นะ นี่ครับเป็นเหรียญครึ่งองค์สวยคมชัดเลยนะพี่นะครับเส้นผมเนี่ยคมชัดเลยนะครับ เนี่ยดูพวกเครื่องราชแล้วก็ดูภาษาอังกฤษนะครับดูนะครับนี่ มีภาษาอังกฤษตรงนี้ด้วยนะครับพี่นะครับ เนี่ยครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมโบราณเลยนะพี่นะครับนี่เหรียญห่วงเชื่อมนะครับ นี่ครับเอาไป800บาทนะครับขอ800บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับพี่นะครับ ปี2460นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นรูปพญานาคแบบนี้นะครับ นี่ครับผมขอ800บาทนะครับองค์นี้นะครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับกระไหลทองเก่าๆเลยนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมโบราณด้วยนะครับพี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับข้างกระบอกนะครับพี่นะข้างอัดกระบอกนะครับ นี่ครับผมขอ800บาทนะครับรายการนี้นะครับ ต่อมาเป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับพิมพ์ฐานสูงวัดหนองหลวงนะครับพี่นะครับ นี่ครับเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะครับเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผมขอ800บาทนะครับองค์นี้ผมขอ800บาทนะครับดูนะครับด้านล่างมีรอยจานด้วยนะครับ นะครับผมขอ800บาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับ เป็นเหรียญน้ำเต้านะครับพี่นะเหรียญน้ำเต้านะครับไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะพี่นะ นี่ครับแบบนี้เลยครับพี่นะเหรียญหล่อโบราณนะครับองค์นี้เป็นเหรียญหล่อโบราณน้ำเต้านะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับพี่นะครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับผมขอ800บาทนะครับเหรียญนี้นะครับไม่ทราบที่นะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมโบราณเลยนะครับ นี่ครับ ข้างเลื่อยนะครับข้างเลื่อยนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับด้านกระหนกเนี่ยเป็นลายเขาเรียกว่า ฉลุด้วยนะครับพี่ด้านกระหนกเนี่ยฉลุแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่นะครับเอา800บาทนะครับผมขอ800นะครับ ทุกองค์เลยนะพี่นะ800บาทนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อโสธร2460นะครับ เก่ามากเลยครับพี่นะเหรียญนี้เก่ามากเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับผมขอ800นะครับสวยๆเลยนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อนายนะครับ พี่นะเหรียญหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ สวยๆเลยครับ เส้นขนแมวคมๆเลยนะครับ เนี่ยครับ เก่าๆนะครับ เป็นเหรียญกระไหลทองแจกกรรมการนะครับ พี่นะครับ นี่ครับเหรียญกระไหลทองแจกกรรมการนะครับ นี่ครับเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จเดี๋ยวจะไปส่งของเลยนะครับ พี่นะเดี๋ยวไปส่งของรอบแรกก่อนนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อนายนะครับขอ800 บาทนะครับ ต่อมานะครับเหรียญนี้ครับพี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ เหรียญเก่าๆบ้านๆแบบนี้เลยนะพี่นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ เนี่ยด้านหน้ามีรอยจานด้วยนะครับ พี่นะมีรอยจานด้วยนะครับ นะครับเหรียญเก่ามากเลยพี่นะครับเหรียญเก่ามากเลยนะครับ เนี่ยครับ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะสวยๆเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับผมขอ800 บาทนะครับเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับนี่ครับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญที่ได้รวบรวมมาเลยนะพี่นะตั้งแต่ EP เก่าๆก่อนๆก็มีนะครับ มารวมอยู่ใน EP นี้เลยนะพี่นะเอาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ นี่ครับเหรียญละ800 บาทนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยพี่นะครับมีรอยจานด้วยนะครับ นี่ครับต่อมานะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะ นี่ครับเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ เป็นเหรียญเศรษฐีนะครับพี่นะ นี่ครับเหรียญเศรษฐีนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นะครับเป็นหวัดนะพี่นะ ขออภัยนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญพระครูสิงห์นะครับพี่นะพระครูสิงห์นะครับหรืออุปชาวัดบ้านทวนนะครับ เป็นเหรียญโบราณนะครับพี่นะเหรียญพศลึกนะครับ 2,400 กว่าเลยนะครับพศนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับพระครูสิงห์นะครับผมขอ800 บาทนะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเก่าเกจิคณาจารย์เก่าๆนะครับ นี่ครับต่อมาเหรียญนี้นะครับ ผมมองว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงนะครับพี่นะเอ้ยเหรียญหลวงพ่อ แก้ววัดพวงมาลัยนะครับพี่นะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับเป็นเหรียญข้างกระบอกนะครับพศ2461นะครับ นี่ครับเหรียญห่วงเชื่อมด้วยนะพี่นะเหรียญห่วงเชื่อมด้วยนะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่นะนี่ครับเอาไป800 บาทนะครับ ต่อมานะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับนะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่ครับจมูกโด่งมากนะครับพี่องค์นี้จมูกโด่งมากเลยนะครับดูครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะสวยๆเดิมๆเลยดูนะครับ รุ่น2ศิษย์ทอสร้างถวายนะครับพี่นะครับดูนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับนะเอาไป800 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยรุ่นแรกนะครับ นี่ครับ2459นะครับ เหรียญพ.ศ. 2459นะครับ นี่ครับ หรือจะมีพี่ๆ FC ท่านไหนเหมาก็ได้นะพี่นะเหมาไปทีเดียวเลยนะพี่นะ นี่ครับผมขอ800 บาทถ้าเหมาได้เลยนะครับพี่นะชุดนี้เหมายกไปได้เลยนะพี่นะ เป็นเหรียญเก่าทั้งนั้นเลยนะพี่นะครับ นี่ครับต่อมานะครับเหรียญนี้ครับพี่นะเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดจุฬามณีนะครับนี่ครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับปี45นะครับพี่นะ นี่ครับใครจะเหมาได้เลยนะครับพี่นะยินดีเลยนะครับ ราคาต่อรองกันได้นะครับพี่นะครับต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับพี่นะครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับพี่นะเหรียญนี้นะครับผมขอ800 บาทนะครับ เหรียญเก่ามีอายุมากเลยนะครับ นี่ครับเหรียญเก่ามีอายุมากเลยนะครับพี่นะเหรียญหลวงพ่ออีนะครับ เนี่ยครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับในการสร้าง นะครับหรือในการหล่อพระพุทธรูปนะครับพี่นะนี่ครับเก่ามากเลยพี่เหรียญนี้นะครับ นะครับเหรียญนี้เก่ามากเลยพี่นะเอาไป800 บาทนะครับ นะครับต่อมาเหรียญนี้ครับพี่นะครับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับด้านหลังเนี่ยมีรอยจานเลยพี่เห็นไหมเนี่ย นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยพี่นะครับ นี่ครับ เก่าๆแบบนี้เลยพี่นะครับนี่ครับ นี่ครับ เหรียญเก่ามากเลยนะครับพี่นะเก่ามากเลยนะครับสวยด้วยนะ นี่ครับ มีรอยจานสวยๆเลยพี่นะครับสภาพนี้นะครับเอาไป800 บาทนะครับพี่นะ ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับพี่นะ เป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับพี่ดูนะครับนี่เป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับ หลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับพี่นะด้านหลังเป็นพศนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่ดูนะครับนี่ครับ ด้านหลังเป็นพศแบบนี้นะครับพี่นะ2470นะครับ นี่ครับเอาไป800 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อซับวัดปากแรดนะครับนี่ครับ อำเภอบางละกำนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อซับวัดปากแรดนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับชื่อดีมากเลยนะครับหลวงพ่อซับนะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับเหรียญนี้ครับพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่กันนะครับพี่นะ นี่ครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับกระไหลทองนะครับพี่นะครับ นี่ครับเจ้าของไปทำกระไหลทองรักษาผิวพระไว้นะครับแบบนี้นะครับ เก่าๆเลยนะครับเป็นสีทองเก่าโบราณเลยนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นสีทองเก่าโบราณเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับหลวงพ่อแดงนะครับนี่ครับรุ่นแจกแม่ครัวนะครับ นี่ครับ เป็นบล็อกสังกติจุดนะครับพี่นี่สังกติจุดนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้ออัลปาก้านะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับเอาไป800 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงปู่กันนะครับเป็นเหรียญรุ่น2นะครับพี่นะทันท่านนะครับ นี่ครับกระไหลทองนะครับดูนะครับคมชัดมากเลยนะครับพี่นะครับ คมชัดมากเลยนะครับพี่ดูนะครับ นี่กระไหลทองสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับนะนี่ครับรุ่น2หลวงปู่กันวัดพญาตนะครับ นี่ครับต่อมาองค์นี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะเหรียญหลวงพ่อปานนะครับเหรียญเก่านะครับ24กว่านะครับพี่นะแบบนี้24กว่าๆเลยนะครับเหรียญนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะพี่นะครับเอา800 บาทนะครับพี่นะครับ ต่อมาเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะครับพี่นะวัดดอนไร่นะครับดูนะครับปี12นะครับหลวงพ่อมุ้ยปี12วัดดอนไร่นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อมุ้ยปี12นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับนี่ครับ800 บาทนะครับ ต่อมานะครับเหรียญหลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับปลุกเสกนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับเหรียญนี้นะครับ หลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับพี่นะเหรียญหลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ดูนะครับ นี่ครับเหรียญหล่อโบราณนะครับนี่ครับรอยจามหลวงปู่สุขนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่ครับหลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับด้านหลังเป็น หลวงพ่อโตพรหมรังสีนะครับเหรียญนี้นะครับออกวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับปี2506นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับปี06นะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับพี่ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับเหรียญพิธีใหญ่มากนะครับ เหรียญเกจิปลุกเสกทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับเหรียญ หลวงปู่ทวดนะครับวัดปราสาทปี06นะครับ นะครับต่อมานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินสีนะครับพี่นะเหรียญพระพุทธชินสีนะครับ เหรียญเก่านะครับเป็นเหรียญพระพุทธเหรียญแรกของประเทศไทยเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ครับเหรียญพระพุทธชินสีนะครับ นี่ครับเก่าๆสวยเดิมเลยนะครับพี่นะสวยเดิมเลยนะครับ เป็นเหรียญทองแดงรมดำแบบโบราณเลยนะพี่นะดูนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่นะครับนี่ครับ นี่ครับเอา800 บาทนะครับพี่นะสนใจติดต่อได้เลยนะครับ 0969026829 นะครับ นี่ครับต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับสวยๆนะครับนี่ครับข้างเลื่อยนะครับพี่นะเป็นข้างเลื่อยด้วยนะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับ หลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับสวยๆเลยนะครับพี่ดูนะครับ นี่ครับเอาไป800 บาทนะครับพี่นะครับ นี่ครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0969026829 นะครับขอรูปเพิ่มเติม 0967240203 นะครับ นี่ครับต่อมานะครับเป็นเหรียญหันข้างหลวงปู่ศรีนะครับ นี่ครับเหรียญหันข้างหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่ครับปี18นะครับปี18นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ เหรียญหลวงปู่ศรีนะครับ นี่ครับเอา800 บาทนะครับ ต่อมาเหรียญนี้ครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับหรือว่าเหรียญโบสถ์ลั่นนะครับพี่นะ ครับเขาเรียกว่าเหรียญโบสถ์ลั่นนะครับในพื้นที่เรียกเหรียญโบสถ์ลั่นนะ นี่ครับหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะครับพี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเขาเรียกเหรียญโบสถ์ลั่นนะพี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับเอาไป800 บาทนะครับ ต่อมานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญอาแปะรุ่นแรกนะครับพี่นะ เหรียญอาแปะรุ่นแรกวัดสันเจ้านะครับปี19นะครับ นี่ครับเก่าๆสวยเดิมเลยนะพี่นะครับเก่าๆสวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับเหรียญอาแปะรุ่นแรกนะครับพี่นะเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ต่อมานะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์พรหมนะครับนี่ครับเหรียญพระอาจารย์พรหมนะครับ นี่ครับ24กว่านะครับแบบนี้นะครับเหรียญ24กว่าเลยนะครับแบบนี้ นี่ครับเหรียญพระอาจารย์พรหมนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่ครับสวยๆเลยนะครับนี่ครับเอาไป800 บาทนะครับ นี่ครับต่อมาเป็นเหรียญแผ่นเงินนะครับแผ่นเงินนะครับนี่ครับ เขาเรียกว่าเหรียญลงถมนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ครับ นี่ครับเหรียญลงถมหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับมีรอยจานด้วยนะครับ นี่ครับเอา800 บาทนะครับ ต่อมานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับ ปี 2472 นะครับ เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ สวยมากเลยนะพี่นะเหรียญนี้สภาพสวยแชมป์เลยนะครับพี่นะ นี่ครับถ้าเป็น สาวเนี่ยก็คือว่าแบบ สวยมากนะพี่นะนางฟ้าเลยนะครับ สภาพนี้นะครับพี่นะ นี่ครับเหรียญสวยๆก็มีนะพี่นะไม่ใช่ว่ามีแต่สึกๆนะครับพี่นะ นี่ครับเอาไป800 บาทนะครับ สวยๆนางฟ้าแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับพี่นะครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญ เป็นพระเนื้อดินนะครับ พระเนื้อดินนะครับ กุวัดดงตาลนะครับ กุวัดดงตาลนะครับ หลวงพ่อปานปลุกเสกนะครับพี่นะ นี่ครับ อุดผงนะครับ สวยงามเลยนะพี่นะนี่ครับ หลวงพ่อปานปลุกเสกนะครับนี่ครับ หรือหลวงพ่อผาดนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยๆนะครับเอา800 บาทนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระหลวงพ่อธรรมจักรนะครับพี่นะ นี่ครับเหรียญเก่าสวยมากเลยนะเหรียญนี้นะพี่นะ นี่ครับเป็นเหรียญ วัดเขาเรียกว่าเหรียญธรรมจักรนะครับพี่นะหลวงพ่อธรรมจักรนะครับ สวยๆเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะครับเอาไป800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ ต่อมานะครับ รายการสุดท้ายแล้วนะพี่นะครับ วันนี้นะครับ EP ที่345นะครับ เหรียญหลวงพ่อจงนะครับ วัดหน้าต่างนอกนะครับนี่ครับเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ พี่นะจัดไปเลยนะครับเอา800 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ